ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube และวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการเปรียบเทียบที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจอย่างมาก เพราะเป็นการนำสองสิ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงมาเล่าให้ฟัง ในด้านหนึ่งคือ Saab JAS 39C Gripen เครื่องบินขับไล่แบบหลายบทบาทจากสวีเดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็ว ความคล่องตัวและเทคโนโลยีล้ำสมัยส่วนอีกด้านหนึ่งคือ KGMU Matso รถกระบะที่แข็งแกร่งใช้งานได้จริงและพร้อมลุยทุกสภาพถนนฟังดูอาจแตกต่างกันเกินไปสำหรับการนำมาเทียบกัน แต่ทั้งสองอย่างนี้คือผลงานวิศวกรรมชั้นสูงในโลกของตนเอง และวันนี้เราจะพาไปดูว่าทั้งคู่มีจุดเด่นอย่างไร Saab JAS 39C Gripen ถือเป็นความภาคภูมิใจของเทคโนโลยีการบินจากประเทศสวีเดน มันถูกออกแบบมาเพื่อทำภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการรบในอากาศการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินและการสอดแนมด้วยความเร็วสูงสุดเกือบ 2 เท่าของความเร็วเสียง หรือประมาณ 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เครื่องบินลำนี้เป็นสัญลักษณ์ของพลังและความแม่นยำ การออกแบบโครงสร้างที่เพรียวบางและแอโรไดนามิกทำให้มันสามารถพลิกผันในอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม นักบินชื่นชอบระบบเรดาร์ที่ทันสมัย อาวุธที่ติดตั้งได้หลากหลายตั้งแต่มิสไซล์อากาศสู่อากาศไปจนถึงระเบิดนำวิถี และสิ่งที่ทำให้ไกรเพนโดดเด่นกว่าคู่แข่งคือมันเป็นเครื่องบินที่มีต้นทุนการใช้งานต่ำกว่าเครื่องบินรุ่นอื่น แต่ยังคงไว้ซึ่งสมรรถนะระดับโลก ในอีกฝั่งหนึ่ง KGMU Matso รถกระบะที่ไม่ได้บินบนฟ้าแต่กลับโดดเด่นบนถนนและเส้นทางวิบาก มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานจริง ไม่ว่าจะบรรทุกของเดินทางไกลหรือขับลุยในสภาพทางที่ยากลำบากมัตโซมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ให้แรงบิดสูง ช่วยให้ลากจูงหรือวิ่งทางชันได้อย่างมั่นใจ ดีไซน์ด้านหน้าที่แข็งแรงโครงสร้างที่บึกบึนและเส้นสายที่ดูทันสมัยทำให้มันเป็นรถที่ดูมีพลัง ขณะเดียวกันภายในห้องโดยสารก็ให้ความสะดวกสบาย พร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน สิ่งที่น่าสนใจคือทั้งไกรเพนและมัตโซถูกสร้างมาเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนไกรเพนเป็นสัญลักษณ์ขององค์การป้องกันประเทศ ความเร็วและนวัตกรรมขั้นสูงขณะที่มัตโซคือความทนทานความน่าเชื่อถือและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ลำหนึ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและบินด้วยความเร็วเหนือเสียง ส่วนอีกคันหนึ่งยึดถนนและเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ หนึ่งคือการครองน่านฟ้าอีกหนึ่งคือการพิชิตพื้นดิน ถ้าเปรียบเทียบด้านสมรรถนะความแตกต่างชัดเจนอย่างมากไกรเพนใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนพร้อมเผาไหม้ท้ายที่สร้างแรงขับมหาศาล ช่วยให้บินขึ้นสูงและเปลี่ยนทิศทางได้ในเสี้ยววินาที ในขณะที่มัตโซเน้นแรงบิดต่อเนื่องเพื่อการขับเคลื่อนที่มั่นคง เหมาะกับการลากการบรรทุกและการขับทางไกลทั้งสองสิ่งนี้ถูกออกแบบด้วยความแม่นยำ แต่เป้าหมายแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไกรเพนต้องการนักบินที่ผ่านการฝึกฝนขั้นสูง ส่วนมัตโซเปิดโอกาสให้คนทั่วไปใช้งานได้อย่างง่ายและมั่นใจ ท้ายที่สุดการเปรียบเทียบ Saab JAS 39C Gripen และ KGMU Musso ไม่ใช่เพื่อหาว่าใครดีกว่าใครแต่เพื่อชื่นชมว่าวิศวกรรมสามารถตอบสนองความต้องการมนุษย์ได้หลากหลายแค่ไหน Gripen แทนความเร็วและพลังที่คุ้มครองน่านฟ้า ขณะที่มัสโซแทนความแข็งแกร่งและประโยชน์ใช้สอยบนพื้นดิน ทั้งสองคือผลงานที่ผลักดันขีดจำกัดในโลกของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเสียงคำรามของเครื่องบินรบที่ฉีกท้องฟ้า หรือเสียงเครื่องยนต์ของรถกระบะที่วิ่งบนถนน ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความก้าวหน้าที่น่าทึ่งของมนุษยชา